ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ The Sims Free Play นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ย อยู่กับภาคบาร์บี้นะคะ ก็เห็นบาร์บี้ใส่ชุดแบบนี้เนี่ย แน่นอนนะคะว่าใน part ที่แล้วก่อนๆ part ก่อนๆ part แรกเลยนะคะ ที่แต่งตัวบาร์บี้เนาะ ก็คือ part ที่สร้างตัวละครบาร์บี้นะคะ พลอยได้เอาชุดนี้นะคะ เป็นชุดออกกำลังกายของบาร์บี้นั่นเองค่ะ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่เดี๋ยว ลืมเปลี่ยนรองเท้าให้บาร์บี้อะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าให้บาร์บี้ก่อน โอเค อยากได้ quest ของอีเวนต์ชุดนอนมากๆเลยอะ อยากให้แบบ <laughs> มันมี ชุดนอนให้ด้วยเนาะ ก็คงจะน่ารักน่าดูเลยนะคะ แค่เอาเป็นรองเท้า เท้าคู่นี้คงไม่เข้ากับชุดนี้นะ เอาเป็นรองเท้าอันนี้แล้วกันค่ะ แต่ว่า จะเข้ากันไหมเนี่ย งั้นเปลี่ยนแล้วกัน ต้องกระโปรงนะคะ เพราะว่ามันน่าจะเข้ากันกว่าเนาะ เนี่ยจริงๆต้องคู่กับตัวเนี้ย แต่ว่าไม่เป็นไร พอยังหา ไอ้นั่นไม่ได้อะ รองเท้านะ ก็มันมีหลายอย่างนะคะที่ The Sims Free Play เนี่ยไม่ค่อยจะ work เนาะ ก็คือมันลง mod ลงแบบอะไร mod เสื้อผ้าแบบเนี้ยไม่ได้นะคะ ก็คืออยากให้มันลงได้นะ โอเค เอ๊ะ สวยจังเลย วันนี้ฉันจะไปออกกำลังกายที่ไหนดีนะ บาร์บี้นะคะชอบสีชมพูเนาะ ก็ให้เขาออกที่บ้านก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะกัน โลกของฉันเป็นสีชมพูแบบบ้านฉันก็ดีสินะ มีแต่สีชมพู แล้วทำไมไม่ปิดประตูอ่ะบาร์บี้ บาร์บี้ไม่ปิดประตู ปิดไม่ได้อีก โอ้ย ลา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  เฮ้ย ฉันจะต้องหุ่นดี อ้วนไปไหมเนี่ย สะโพกฉันใหญ่ขึ้นนะรู้สึก ไม่ใหญ่หรอบาร์บี้ พูดผิดให้พูดใหม่ได้นะคะ ยกน้ำหนักดีกว่า เอ้ย หนักจังเลย อึช ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบาร์บี้มีกล้าม <laughs> พลอยนะคะก็ได้เปลี่ยนสีตาของบาร์บี้นะคะเป็นสีดำเนาะ เพราะว่าเมคอัพโทนสีชมพูของบาร์บี้นะคะที่ตอนนี้เราใช้กันเนาะ มันทำให้ไม่เห็นสีตาของบาร์บี้นะคะ แบบเวลาแบบมองมุมสูงเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะ work กว่านะคะพลอยว่า รดน้ำต้นไม้หน่อยดีไหมบาร์บี้ เอาแล้วรดยังไงวะประตู <laughs> ประตูขวางแบบนี้รดยังไงอะบาร์บี้ เริ่มงงกับบาร์บี้แล้วนะ ไปข้างนอกดีกว่าแฮะ บ้านบาร์บี้นะคะ เป็นบ้านที่เงียบมากๆ แล้วก็หลังเล็กมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะ ไปที่สวนสาธารณะกันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องไปวิ่งเนาะ แต่น้องจะวิ่งไหม เดี๋ยวเราจะเรียกน้องนะคะ มาที่นี่เนาะ เรียกคนอื่นมาด้วยได้ไหม มาไม่ได้อีกอะ โอเค มาคนเดียวก็ได้ เฮ้ย ที่นี่อากาศสดใสจังเลย ให้อาหารนกดีกว่า โห นั่งลงได้ไงวะเนี่ย ขี้นกเต็มเลยอะ โอ้โห นั่งทับ เจ้านกน้อย กินอาหารซะนะ นกพิราบ เดี๋ยวนะ มานั่งงีบเหรอ บาร์บี้มานั่งงีบอะ ตกปลาก็ไม่เอาดีกว่า ไม่มีอะไรทำเลยอะ สวนสาธารณะนะ เงียบมากๆ เอ้ย ออกกำลังกายตรงนี้ดีกว่าแฮะ อึช โอ้โห เสียงกระดูกฉัน โอ้ย เสร็จละ แอคท่าหน่อย ถ่ายรูปสิคะ เห็นไหม หนูเบ่งกล้ามให้ดูแล้วว่า อืช อ่ะ สวยไหมคะ เห็นไหม เห็น โอ้โห เห็นป้าขนาดเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะ ตาน้องยังเป็นแบบนี้เลยอะ บาร์บี้จานไม่สบายหรือเปล่า แล้วที่ไหนมีที่เที่ยวบ้างวะเนี่ย นี่ก็คือเมืองของบาร์บี้นั่นเองนะคะ โอ้ใช่ ให้บาร์บี้กลับบ้านดีกว่า ไปหางานทำดีกว่า แต่ว่าอยากมาเที่ยวห้างอะ มาเที่ยวห้างก่อนได้ไหม โอเค มาที่ห้าง ส่วนใหญ่จะมีแต่คนมาไม่ได้นะคะ โอเค แค่นี้พอ เอ๊ะ ทำไมที่นี่คนเยอะจังเลยนะ โอ้ยเดินแบบ ให้บาร์บี้เดินเข้ามาดู มานี่เร็วบาร์บี้ ทำไมไม่วิ่งวะ มันน่าจะมีให้วิ่งได้อะ ที่นี่สวยจังเลย คงจะใช้เป็นที่เดินแบบแน่ๆเลยนะ ฉันอยากจะเดินแบบจัง แต่เอ๊ะ ป้ายอะไรนะ ไปดูหน่อยดีกว่า เปิดรับสมัครนางแบบ วันศุกร์นี้ ฮะ สมัคร ฉันต้องสมัครแล้วล่ะ เล่นอะไรอยู่เนี่ย คือจะให้บาร์บี้มาสมัครงานเหรอ ให้มาเดินแบบใช่ไหม ฉันจะต้องสมัครแล้วล่ะ กลับบ้านดีกว่า แต่เอ๊ะ กลับบ้านอะดีแล้วบาร์บี้ <laughs> กลับบ้านอะดีแล้วจ้า ตอนนี้นะคะ บาร์บี้เนี่ยก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ แต่ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย โอเค บาร์บี้ถึงบ้านแล้วนะคะ เฮ้ย เหนื่อยจัง ให้บาร์บี้กินอาหาร โอเค บาร์บี้มากินอาหาร ผ่านไปหลายตอนแล้วนะ แต่ก็ยังตั้งชื่อหมาไม่ได้สักที สวัสดีครับ ผมชื่อ ปุกปุยครับ <laughs> ปุกปุยเหรอ ให้ชื่อปุกปุยเหรอ แบบในการ์ตูนก็นึกชื่อไม่ออก งั้นชื่อปริ้นแล้วกันนะแก แกชื่อพริ้นนะ โอเคค่ะ ตั้งชื่อหมาเรียบร้อยแล้วจริงๆปริ้นเนี่ยต้องเป็นพันธุ์โกลเด้นนะรู้สึก เฮ้ยเหนื่อยจังเลยวันนี้ คือชอบบ้านบาร์บี้มากๆนะคะ แต่ว่า พลอยเป็นคนที่แบบ อะไรที่สร้างเองแล้วจะแบบ โล่งมากๆ เฮ้ยหมี นั่งอ่านหนังสือหมี หมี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  ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า ก็เดี๋ยวเราจะให้บาร์บี้นะคะ กลับเป็นชุดเดิมเนาะ ขอตัวไปเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะคะบาร์บี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชุดปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าพอได้เปลี่ยนรองเท้าบาร์บี้นะคะ เป็นแบบธรรมดาเนาะ โอเค ห้องบาร์บี้นะคะน่ารักมากๆเลย แต่ว่า มันจะฟรุ้งฟริ้งไปไหนเนี่ย เอาเจ้าหมามาทำอะไรตรงเครื่องเสียงอะ ฮะเบรนมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มาเก็บไปล้างหน่อยเร็วบาร์บี้ part บาร์บี้นะคะ พลอยได้สร้างตัวของพระเอกของเราไว้แล้วนะคะ ก็คือเคนนั่นเอง สร้างไว้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่อยากเอาเคนมาเล่นเนาะ อยากจะเล่นบาร์บี้ก่อน เพราะว่าถ้าเล่นเคนแล้วจะไม่ค่อยได้เล่นบาร์บี้นะคะ แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะสั้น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 ขึ้นเรื่อยๆ อยากรู้จังมีใครคิดถึงมิลินไหมเนี่ย <laughs> ตัวพอยังคิดถึงมิลินเลยรู้ไหม กินชาหน่อยดีกว่า เอ๊ะ ทำไมแถวบ้านฉันถึงเงียบขนาดนี้นะ ไม่ค่อยมีคนเลยอะ แต่อยู่คนเดียวก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะ สบายดีออก แต่ว่าเดี๋ยว ขอสร้างสระน้ำให้บาร์บี้หน่อยเถอะ บ้านหรูหราแต่ไม่มีสระน้ำเนี่ย ยังไงคะ ยังไง ปะโถเอ้ย ขวางทำไมเนี่ย สระน้ำเอาสระน้ำเล็กๆก็พอนะคะ เพราะว่าบาร์บี้อยู่คนเดียวเนาะ คือมันเริ่มแหลกแล้ว <laughs> มันเริ่มแหลกแล้วอะ เริ่มโมโหแล้วนะ จะแหลกทำไม แค่นี้ก็พอมั้ง บาร์บี้อยู่คนเดียว ไม่ต้องเอาอะไรเยอะหรอกใช่ไหม ก็อย่างที่บอกก่อนหน้าคลิป เอ้ย ก่อนหน้านี้นะ คือคลิปก่อนหน้านี้นะคะ งงไหม คือคลิปก่อนหน้านี้ ช่างมาเถอะ ก็คือที่บอกว่า จะสอนสร้างบ้านนะคะ ก็มีน้อง request มานะว่าให้สอนสร้างบ้าน ใครอยากให้สอนสร้างบ้าน โทนไหนสไตล์ไหนเนี่ยบอกได้เลยนะคะ ถ้าสร้างได้ก็จะสร้างให้นะ สระน้ำบาร์บี้ไม่ต้องฟุ้งฟิ้งนะคะ เพราะว่าไม่มีสีชมพู <laughs> เค บาร์บี้เรียบร้อย ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวให้บาร์บี้ไปเล่นคอม เช็คอีเมลสักหน่อย หางาน ใช่ กะจะหางาน ดูซิมีงานอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะให้บาร์บี้เลือกทำงานเลยนะคะ พลอยกะว่าอยากจะให้บาร์บี้เป็น บาร์บี้ทำอะไรดีอ่ะ ทำแล้วแบบมันได้เงินเดือนเยอะๆ จะเป็นนักดนตรีดีไหมเนี่ย หรือจะเป็นนักข่าว เป็นนักดนตรีก็ดีนะบาร์บี้ คือในการ์ตูนเนี่ยบาร์บี้ชอบร้องเพลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเป็นนักดนตรีดีแล้ว โอเค get job บาร์บี้ไปทำงานเลยไหม บูยชุดไปทำงานเหรอ นี่ชุดไปทำงานบาร์บี้เหรอ โอ้โหชุดนางแรงมากอะ บุย โอเคค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ แล้วจะกลับมาตอบทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย